สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆอร่อยๆกันนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำกั้งทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เป็นเมนูที่ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ ไม่เกิน 10 นาทีค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีกั้งนะคะ เป็นกั้งแก้วค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ กระเทียมสับค่ะ 1 ถ้วยตวงนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวจะปรุงให้ดูเลยนะคะ ไม่ได้เอามาวางให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็จะตักกระเทียมใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แค่ให้ได้กลิ่นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดต่างหากค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 1/3 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่นนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ ของพี่จะใช้เป็นแม็กกี้ฝาเหลืองค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ พอใส่ซอสลงไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะหมักไว้ 10 นาทีค่ะ ก่อนที่จะหมักก็จะโรยแป้งก่อนนะคะ แป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะคะ นะคะ หมักให้เข้าเครื่องนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะโรยแป้ง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พักไว้ 10 นาทีค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เอากระเทียมลงทอดเลยค่ะ ตอนทอดกระเทียมนี้ใช้ไฟอ่อนลงนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็หรี่ไฟลงเลยค่ะ เอากระเทียมลงทอดนะคะ ให้เหลืองกรอบค่ะ คนบ่อยนิดนึงนะคะ เวลาเจียวกระเทียมค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เหลืองมากนะคะ เดี๋ยวจะขมค่ะ ตักกระเทียมออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็เร่งไฟขึ้นค่ะ เป็นไฟแรงนะคะ ตอนนี้เราก็เอากั้งลงทอดเลยค่ะ อันนี้จะโรยแป้งเรียบร้อยนะคะ ใครจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งมันก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เวลาทอดจะทอดไม่เกิน 3-5 นาทีนะคะ แต่ของพี่อันนี้เป็นกั้งที่สุกแล้วนะคะ พี่ก็จะทอดประมาณ 3 นาทีค่ะ จะเป็นกั้งหรือกุ้งก็ทอดไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ไม่งั้นเนื้อของกั้งจะแข็งค่ะ อันนี้เป็นกั้งที่สุกเรียบร้อยนะคะ ก็เลยใช้เวลาทอดไม่นานค่ะ นี่นะคะ เอาเหลืองประมาณนี้ค่ะ ตักขึ้นได้เลยนะคะ ข้างนอกก็จะออกกรอบๆนิดนึงนะคะ ไม่กรอบมากนะคะ ข้างในนุ่มๆอยู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราไปจัดจานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่จานเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ดูกันใกล้ๆเลยค่ะว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะ กั้งทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีค่ะ เมนูนี้ เพื่อนๆดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สามารถติดตามชมครัวบ้านๆได้ 2 ช่องทางนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ